ฮุนเซนมีลูกทั้งหมด 5 คน คือฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรี ฮุนมานา ผู้กุมอำนาจสื่อในประเทศ ฮุนมานิต ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองในกระทรวงกลาโหม ฮุนมานี ประธานสหภาพสหพันธ์เยาวชนแห่งชาติ และฮุนมาลี เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ในกัมพูชา ผู้มีบทบาทสำคัญที่สุดในการควบคุมสื่อมวลชน จนถูกมองว่ามีอิทธิพลในการครอบงำความคิดของประชาชน หนีไม่พ้น ฮุนมานา ลูกสาวคนโต เจ้าของสถานีโทรทัศน์บายน และหนังสือพิมพ์กัมปูเจียทเมยเดลี่ และฮุนมาลี ลูกสาวคนเล็ก ภรรยาของศกพุทธิวุฒิประธานคณะกรรมการบริหารโทรคมนาคมกัมพูชา และรัฐมนตรีช่วยกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม ประเทศกัมพูชาถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีเสรีภาพทางสื่อท้ายตาราง จากรายงานของ Reporters Without Borders Index จัดอันดับกัมพูชาอยู่ที่ 161 จาก 180 ประเทศในด้านเสรีภาพสื่อ ระหว่างปี 1992 ถึง 2023 นักข่าวกัมพูชาถูกสังหารทั้งหมด 12 คนในประเทศ ตามฐานข้อมูลของ Committee to Protect Journalists หรือ CPJ รวมถึงการปิดฉากของหนังสือพิมพ์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสื่ออิสระที่รายงานโดยปราศจากความกลัวอย่าง Cambodia Daily ในปี 2017 หรือแม้กระทั่งการเข้าควบคุมพนมเปญโพสต์ในปี 2018 ที่ Human Rights Watch เรียกว่าลมหายใจสุดท้ายของสื่ออิสระในกัมพูชา ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาเริ่มยกระดับมาตรการควบคุมสื่ออย่างเข้มงวดมากขึ้น ภายใต้เป้าหมายที่พวกเขาระบุว่าเป็นการต่อต้านข่าวปลอม ฮุนมานา ลูกสาวคนโตของฮุนเซน เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์บายน และหนังสือพิมพ์กัมพูเจียทเมยเดลี่ การสืบสวนขององค์กร Global Witness เมื่อปี 2016 ชี้ว่าเธอเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของสื่อหลายแห่งในประเทศ รวมถึงยังมีผลประโยชน์อยู่ในธุรกิจอีกกว่า 22 บริษัท ในช่วงเวลานั้น ฮุนมานาเคยโพสต์ข้อความบน Facebook แสดงความหวังว่าหนังสือพิมพ์อิสระอย่างพนมเปญโพสต์และแคนโบเดียเดลี่ซึ่งรายงานผลการสืบสวนดังกล่าว ควรถูกเอาผิดทางกฎหมาย สถานีโทรทัศน์บายนและหนังสือพิมพ์ในเครือของเธอ ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มสื่อที่มีอิทธิพลสูงที่สุดในกัมพูชา เครือบายนของเธอนั้นดูแลช่องบายนทีวี BTV News และ ETV ซึ่งถือเป็นช่องทางสำคัญที่เปิดให้ผู้นำประเทศสามารถสื่อสารกับประชาชนในแทบทุกครัวเรือนของกัมพูชาได้โดยตรง รายงานของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ยังระบุว่าบายนทีวีเป็นหนึ่งในสถานีโทรทัศน์ที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดของประเทศ ซึ่งทำให้ช่องนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และกำหนดทิศทางความคิดเห็นของสาธารณชนในวงกว้าง อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการควบคุมข้อมูลข่าวสารของประชาชนกัมพูชา คือศกพุทธิวุฒิประธานคณะกรรมการบริหารโทรคมนาคมกัมพูชา และรัฐมนตรีช่วยกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม สามีของฮุนมาลี ลูกสาวคนสุดท้องของฮุนเซน ในปี 2021 ฮุนเซน นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ได้ลงนามในกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดตั้ง National Internet Gateway กำหนดให้การไหลเวียนของข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในประเทศต้องผ่านการควบคุมจากหน่วยงานกลางก่อนจะถึงผู้ใช้งาน ข้อกำหนดนี้เปิดทางให้รัฐสามารถปิดกั้นและตัดการเชื่อมต่อใดๆ ที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง รายได้รัฐ ความสงบเรียบร้อย ศีลธรรม หรือวัฒนธรรม ท่ามกลางความกังวลของนานาประเทศ การรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานระหว่างประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมาช่วยฉายให้เห็นถึงเครือข่ายของตระกูลฮุนที่แทรกซึมอยู่ในทุกมิติของสังคม โดยเฉพาะสื่อ ซึ่งย่อมมีผลต่อการกำหนดกรอบความคิดของประชาชนในช่วงเวลาเปราะบางได้ ไม่มากก็น้อย สุขสดชื่น สุขสมจิตไทย PBS รายงาน